ไม่ใช่ว่าหุ้นทรงเนี้ยมันจะไม่ดีนะ มันเป็นวัฏจักร มันลงมาแล้วก็สังเกตเห็นหลายตัวที่ทำพนมมือหลายๆครั้งอ่ะ มันก็กลับรอบของมันก็กลับขึ้นมาได้นะ ก็เป็นวัฏจักรของหุ้นนั่นแหละเนาะ คุณต้องเข้าใจ ตรงนี้ก่อน เข้าใจ วัฏจักรชีวิต วัฏจักรหุ้นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วคุณก็จะไม่ติดดอยนะ ถ้าคุณได้ดูคลิปเนี้ย สิบหุ้นกราฟทรงพนมมือนะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่าทรง เจ ดี ก็ได้นะครับ หุ้นทรงพนมมือในนิยามของผมก็จะเป็นแบบนี้นะ หุ้นที่เคยขึ้นไปอย่างนี้นะ แล้วก็ทิ้งลงมาแรงๆอย่างนี้นะครับ อาจจะมีทำฐานบ้างนะ หรือหลุดไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะ เรียกว่าทรงพนมมือนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มตัวแรกเลยเนาะ ตัวแรกเป็น ตัวนี้ในตำนานเลยนะครับ Beauty อ่ะ หุ้น Beauty ใครรู้จักบ้าง ต้องไปที่กราฟวีคเลยนะครับเนี่ย โอ้โห สุดยอด โอเค ถ้าเราซื้อตั้งแต่ฐานของการพนมมือนะ บวก หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราสามารถซื้อและถือขึ้นไปบนยอดได้นะครับ แต่กลับกันถ้าเรา ไปจั่วยอด แล้วมาขายตอนนี้เนาะ โอ้โห โลเลยเนี่ย ลบอยู่ เก้าสิบแปด เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ ตัวแรกนะ ทรงพนมมือ ตัวที่สอง F Smart F Smart อ่ะ อันนี้พนมมือสองครั้ง นี่ ชุดแรกพนมไปละ ชุดที่สอง อ่ะ เดี๋ยวผมเอาชุดใหญ่แล้วกันนะครับ จะวัดให้ดูเฉพาะ ชุดใหญ่เนาะ ชุดใหญ่ก็บวกไป สี่ร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ขาขึ้นตรงนี้ ถ้าใครเข้าถูกจังหวะนะครับ ส่วนถ้าใครเข้าผิดจังหวะ ก็ ลบไป แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ายังทนถือจากดอยลงมาเนี่ยนะ ตัวต่อไปมี F Smart แล้วก็ต้องมีตัวนี้ครับ Ford นะครับ อยู่ในเครือเดียวกันนะครับ Ford กับ F Smart เนี่ย อันนี้เป็นกราฟวีคนะ จากฐาน ถ้าซื้อถูกจังหวะ timing ดี เข้าถูกรอบ บวกไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเข้าผิด ชีวิตเปลี่ยนนะครับ ก็ ลบไปเบาๆ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว ถัดมานะครับ ตัวที่สี่ เอ็ม จี ไอ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาเนี่ย อ่ะ พนมมือเหมือนกันเนาะ คล้ายๆ เดี๋ยววัดให้ดูก่อน เอ็ม จี ไอ เข้า ไอ พี โอ มา บวกไป เก้าร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนถ้าไปจั่วยอดแล้วยังทนถือนะ ทนถือมาทุกวันเนี้ย ทนถือมาแถวๆนี้ก็ลบไป แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าทนมาถึงวันนี้ก็เท่าไหร่เนี่ย แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะ เข้าถูก รวย เข้าผิด ก็จนนะครับ แชร์เป็นเคสกรณีศึกษานะครับ หุ้นที่กล่าวมาเนี่ย สามารถลงทุนได้นะ ถ้าเข้าถูกจังหวะ ไม่ได้ห้ามว่าอย่าไปยุ่งอะไรอย่างนี้นะ เข้าให้ถูกแล้วคุณจะรวยนะครับ ต่อไปเป็น วาย จี จี โอ้โห อันนี้ เจ ดี ใหญ่ พนมมือแบบกางแขนอะ เห็นไหม พนมมือแล้วก็กาง กางข้อศอกออกอะ เออ เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย เห็นไหม เป็นน้ำตก ลากตั้งแต่ หลักสตางค์ขึ้นมาถึง สิบสี่ บาท ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกแบบมหาศาลเลย ส่วน จากยอด ลงมา ตอนนี้ก็ลบอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ เบาๆ ตัวที่หก ไปที่ อี เอ นะครับ ตัวนี้ อี เอ เดี๋ยวลบอันนี้กัน มันเรียกว่าพนมมือได้ไหมเนี่ย เนี่ยมันพนมมาตรงนี้รอบนึงแล้วนะ พนมแบบ ไหลห่อไหมเนี่ยเนาะ พนมไหลห่อนะ ดูวัดก่อนเนาะ จากฐานนะครับ บวกไป พันห้าร้อย พันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ เออสังเกต มันจะไปพีคเฉลี่ยที่ พันสี่ พันห้า พันหก นี่แหละ แล้วมันก็จะจบรอบ นี่นะ แล้วการจบรอบ เนี่ยมันก็เอาลงจากยอด นี่เก้าโอ้โหเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะบ้า จะบ้าตาย ลงทุนร้อยบาทเหลือสองสามบาท <laughs> ตัวถัดไป สบาย สบาย โอ้โหมา วัด สบายนี่ ยังสบายกันดีไหมครับใครที่ มีหุ้นตัวนี้ สองพัน หนึ่งร้อย สองพันสองร้อย นี่แหละเอาราวนี้นะโอ้โหโคตรสุด ไปดูลองดูจากยอดลงมานะครับ ลบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พอๆกันกับ อี เอ เนาะ อ่ะ ถัดไป เจ ที เอส เจ ที เอส ตัวนี้เคยทำคลิปวิเคราะห์แนวรับแนวต้านนะครับลองลองไปดูได้นะ เพิ่งลงไป โอ้โหอันนี้หุ้นตำนานเหมือนกัน จากฐานนะครับ ฮะ เดี๋ยวนะตัวเลขผิดหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ผิด สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย โคตรเลย มันไม่ผิดดิเพราะว่ามันหลักสตางค์อ่ะ เนี่ยแล้วมันขึ้นไปถึงห้าร้อย กว่าบาทเนี่ย โอ้โหตัวนี้สุดน่าจะสุดแล้วมั้งเนี่ยสุดยอดที่สุดละ อ่ะวัดตรงนี้ ถ้าถือจากข้างบนลงมาก็ตอนนี้ก็ลบอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สุดยอดตัวนี้ ใครจับรอบถูกรวยแบบพลิกชีวิตเลยอะ แล้วต้องถือทนด้วยนะ มันก็ยากอยู่นะถ้าจะถือจากนี่แล้วไปขายบนสุดเนี่ย โอ้ใครทำได้ก็เทพเกินแล้วเนี่ย ตัวถัดมาเป็น ตัว J เนาะ J มา J มา อ่าพนมมือ อันนี้พนมมาสามรอบ หนึ่ง สองอันนี้รอบใหญ่รอบสาม ถ้ามองดีๆมันเป็น Elliott Wave ได้เลยนะเนี่ย วัดจาก คลื่นใหญ่นี้ก่อน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากชุดนี้นะ ส่วน ถ้าไปจั่วยอดมาแล้วไม่ขาย โลสุดมันก็โอ้โหลบสุดที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ตัวที่สิบนะครับ ตัวสุดท้ายของชุด อี พี นี้นะเดี๋ยวมีมาอีกนะครับมันยังมีหุ้นทรงนี้อีกเยอะนะครับเก็บไว้เป็นเคสกรณีศึกษาแล้วก็ถ้าคุณไปเข้าถูกจังหวะเนี่ย มันทำให้คุณรวยแบบไม่รู้เรื่องเลยนะรวยระเบิดเลย ที ที บี บางคน อาจจะไม่รู้ว่าฮะมันพนมมือด้วยเหรอ ตัวนี้สุดมาก่อนครับ เดี๋ยวให้ดู ก่อนที่จะควบรวมเนี่ย เมื่อก่อนมันเป็น ที เอ็ม บี นะ จากฐานขึ้นไปถึง นี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนจากยอดลงมาก็โอ้จะนับอย่าง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะเพราะว่ามัน มันเหลือแบบ เศษสตางค์เลยอ่ะ ก่อนที่มันจะปรับโครงสร้างแล้วก็พื้นฐานเปลี่ยนเนาะ เนี่ย อ่ะโดยสรุป หุ้นทรงพนมมือเนี่ย ถ้าเราเข้า ตอนที่มันกำลังจะไล่ราคาขึ้นไปเนี่ย เนี่ย มันก็ทำให้เรามีกำไรทำให้เรา ชีวิตเปลี่ยนได้นะ เนี่ย แล้วก็ระมัดระวังว่าถ้าหุ้นมันขึ้นไปสูงๆเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะไปไล่ละ เราควรที่จะเริ่มระมัดระวังตัวละ เนาะ ถ้ามีหุ้นอยู่ก็ต้องเริ่มพิจารณาเทคละอะไรเงี้ย เนี่ยถ้ามันลงมามันลงแบบสุดเลย ทิก เล็กๆน้อยๆก็คือใช้ เส้น อี เอ็ม เอ ในการรันไปอย่างเงี้ยครับ เนี่ย หาอะไรเป็นหลักยึดสักอย่างหนึ่งเนาะ ใส่มาเต็มเลย เนี่ย ก็หามาสักเส้นหนึ่ง นี่เอาเป็นสองร้อยแล้วกัน อ่าอย่างเงี้ย ตัด ตัดเส้นสองร้อยคุณก็ออกอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องไปหาอะไรที่เป็นหลักยึดในการรันเทรนนะครับ มันไม่มีใครที่สามารถขายได้บนยอดสุดๆยอดดอย ใครได้ขายนี่มันก็สุดยอดแล้ว ยังไม่ใช่ว่าหุ้นทรงเนี้ยมันจะไม่ดีนะ มันเป็นวัฏจักรมันลงมาแล้วก็สังเกตเห็นหลายตัวที่ทำพนมมือหลายๆครั้งอ่ะ มันก็กลับรอบของมันก็กลับขึ้นมาได้นะ ก็เป็นวัฏจักรของหุ้นนั่นแหละเนาะ คุณต้องเข้าใจ ตรงนี้ก่อนเข้าใจ วัฏจักรชีวิตวัฏจักรหุ้นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วคุณก็จะไม่ติดดอยนะถ้าคุณได้ดูคลิปเนี้ย